สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำการเล่น Mechanic ใช้ Axe Tornado ฟาร์ม Magma กันนะครับ โดยปกตินะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าคนที่ผ่านกิจกรรมมานะฮะ มันก็จะได้คอร์สอันนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็อาวุธ Probation ด้วยนะฮะ ซึ่งอาวุธนี้มันก็จะทำให้เรา Axe Tornado ได้แรงขึ้นนะฮะ แล้วก็ลด cooldown ของ Axe Tornado Level ห้า จาก สอง วิเหลือ หนึ่ง วินะครับ มันก็จะปั่นได้รัวขึ้นนะฮะสำหรับไอ้คอร์สนี้นะฮะ เราสามารถตีบวกเพิ่มเลือดได้นะฮะ พวกเครื่องป้องกันอะไรพวกเนี้ยมันก็จะได้เลือดเพิ่มมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ส่วนของ Shadow Weapon น่ะ มันก็จะได้ Attack เพิ่มมาหนึ่งต่อการตีบวกหนึ่งครั้งครับ ก็คือถ้าบวกสี่ก็จะได้ Attack เพิ่มมาสี่นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ของสะท้อนนะครับ ผมแนะนำเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะยังไงถ้าใส่หลายอย่างรวมกัน มันก็สะท้อนรวมเป็นก้อนเดียวอ่ะ ก็คือมันไม่ได้คิดแยกอ่ะ คือถ้ามันแยกอย่างสมมุติเราใส่ขวานสี่มานานังเกาใช่ไหมปกติถ้าเราโดนมอนตบอ่ะ มันจะได้ เอช พี คืนมาสี่ ถ้าสมมุติว่ามันเด้งแยกมันก็จะได้คืนมาสี่อย่างละสี่สองครั้งก็เป็นแปด แต่ในความเป็นจริงมันรวมเป็นก้อนเดียวก็คือสี่นั่นแหละ ก็แนะนำก็เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ ใส่เป็นมับวาก็ได้ หรือใส่เป็นเซตโล่น้ำประดับเขาก็ได้ หรือใส่ง่ายๆก็เป็นหมวกไอหมวกสะท้อนอ่ะ แต่ผมก็ใส่เป็นเน้น drop ของอ่ะ มันก็จะหน้าตาประมาณเนี้ย โอเค คราวนี้ผมก็จะมาแนะนำการเล่น Axe Tornado กันนะครับ ซึ่งการทำ Axe Tornado Magma ทีเดียวทำได้ไหม คำตอบคือทำได้นะฮะ แต่ค่อนข้างลำบากนะฮะ แต่ถ้าเป็นการ Axe Tornado สองทีได้ทั้งในระยะ เจ็ดคูณเจ็ด นะฮะ ผมว่าแบบนี้น่าจะเหมาะกว่า ก็คือโดยปกติอะถ้าจะ Axe Tornado Magma ทีเดียวตาย เราต้องชนแก้วใช่ไหมเราจะไม่สามารถใช้การสลับอาวุธได้ ซึ่งการสลับอาวุธและ Axe Tornado มันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถทำให้มันใช้ที่การสลับอาวุธในการทำ damage แล้วก็ฟื้น เอช พี ในเวลาเดียวกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ Axe Tornado ให้ดูกันนะฮะ อันนี้ก็คือผมอยู่ในระยะนี้ไข่มันก็จะโดนพร้อมกันสามตัวใช่ไหมฮะ ดูตัวเลข เอช พี ดีๆนะฮะ เนี่ยเห็นป่ะ มันจะเด้งคืนมา เนี่ยมันลดก่อนแล้วมันเด้งคืนมา ก็คือมันจะได้ เอช พี เด้งคืนด้วย แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ล่ะ เราก็ใส่ขวานนี้ก่อนใช่ป่ะ แล้วก็กด อันนี้ขวานผมก็อยู่ตัว W นะฮะ กด เอฟ หนึ่ง แล้วก็รีบกด W เอาใหม่ เห็นป่ะ สังเกตได้ว่า เอช พี มันเด้งคืนมา แต่โดยปกติแมกมาจะใส่เอาเป็นอาวุธดูด เอช พี นำก่อนเพราะว่าเราจะได้ใช้ลาวาโฟด้วยนั่นเองอ่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ นี่เราก็กด ก่อนจะกด skill ใช่ไหมแล้วก็กด ขวานก่อน แล้วค่อยกดมาขวานดูด เอช พี หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเห็นป่ะ เอช พี ก็เด้งคืน หนึ่ง สอง สาม เนี่ย หรือถ้าให้สะดวกนะก็ตั้งเป็น macro สลับก็ได้นะครับเพราะว่าใส่ขวานเนี่ยมันก็จะถอดโล่ ก็คือมันก็จะเวลาตั้งมันก็หน้าตาประมาณเนี่ยเดี๋ยวผมเปิด ไอ แอปไอ้นี่ให้ดูก่อนเพราะผมใช้คีย์บอร์ดเลเซอร์ เดี๋ยวแป๊บนึงสลับหน้าจอก่อน โอเค อ่าดูนะ เนี่ยมันจะหน้าตาประมาณเนี่ยก็คือ ให้กดเปลี่ยนเป็นอาวุธ ที่อยู่ตรงคิวก่อนเนี่ยคือเนี่ย แล้วจากนั้นก็กด skill ต่อ แล้วพอกด skill เสร็จใช่ป่ะก็สลับมาขวานดูดใหม่ แล้วก็กด E ก็คือเป็นโล่อะก็คือมันจะประมาณเนี่ยส่วน delay ที่ใส่ก็เซตตามผมก็ได้ก็เซตประมาณเนี่ยก็ให้ดูก็ เผื่อจะไปทำตามอะ <laughs> จะได้ง่ายๆหน่อย โอเคเปลี่ยนมาหน้านี้ดีกว่าสะดวกกว่า โอเคทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็น macro ให้ดู เนี่ยเห็นป่ะ มันก็จะสลับแล้วก็ได้ดูดด้วย เนี่ยเห็นป่ะเราก็ใช้ได้รัวแล้วก็ลงแรงได้ โอเคไปดูการใช้งานจริงที่แมกมากันเลยนะ คลิปนี้อธิบายค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจแบบจริงๆอ่ะ ก็คือผมใช้เองด้วยแหละ โอเคไอช่องที่สามก็ปิดไป ล็อกอินอีกตัวกัน ตัวนี้ก็ใส่เป็นบาโกะแล้วกัน ก็เอาแรงไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเทเล เพราะปกติผมจะสลับไอ้ เทเลกับมือแมวโอบูบ็อกอะ เพราะว่าไอ้ skill Max Power Touch มันจะเวลาเราเปลี่ยนพวกของสวมใส่อะ buff มันจะหาย นี่คือข้อเสียมัน ผมก็เลยจะแนะนำให้เล่นแบบเป็นใช้ Axe Tornado สองทีแมกมาเอาดีกว่า มันจะสะดวกกว่า อ่านี่ดูนะ พอมอนตีมาทีนึง เนี่ยมันก็จะเด้งทีละสี่ อ่าดูได้ ถ้าขาดใจอ่ะ เห็นปะยังไงมันก็เด้งทีเดียว เพราะมันคิดรวมกันเป็นก้อนเดียวอะ โอเค งั้นใส่บาโกะ เนี่ยแล้วเราก็ปั่นเห็นปะ เอช พี ก็เด้งคืนมา ปั่นแรงด้วยสำหรับคนที่พลาด ไม่ได้ ปั้นไว้ที่เลเวลร้อยนะฮะในอนาคตอย่างน้อยถ้าเรามีไอเซตเนี่ย มันจะมีอาวุธ patch ต่อไปมันจะมีไอ ขวาน Illusion ที่มัน Axe Tornado แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับขวาน Tornado Axe ที่มันลด cooldown เหมือนขวานเนี่ยแต่คือมันจะติดธาตุลมไง โอเคเดี๋ยวผมจะ อ่าเดี๋ยวช่วยเขาก่อน ผมจะลองทำทีเดียวให้ดูนะว่ามันทำได้ แต่ก่อนอื่นต้องสลับตัวกัน ก่อนอื่นก็แนะนำเป็นชนแก้วก่อนละกันผมมีชูล่าอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวต้องสลับก่อน ข้อเสียคือมัน สลับหลายจอมาก คือถ้าแนะนำก็ปั้น แยกไว้คนละจอ แต่คือผมปั้นแยกเป็นอโคไลคาร์เนี่ยอีก ไอ ดี นึงก็มีแต่ตัวบัฟอย่างเดียวไปเลย แล้วก็ใช้ Gentle Touch Opposite อ่ะ มันจะแรง อันนี้คือผมจะทำให้ดูว่ามันทำทีเดียวได้นะ แต่ว่ามันลำบาก ส่วนใครอยากจะทำตามไม่ทำตามก็ แล้วแต่ครับ <laughs> ก็มาทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ แล้วก็กด Max Power Touch ตอนนี้ก็ damage ก็สุดตีนแล้ว อุ้ยลืม เดี๋ยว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 เมื่อกี้เผลอไป เอาใหม่ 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 แป๊บหนึ่งพลาด อ่าดูนะ เนี่ยเห็นป่ะทีเดียวตายทำได้ แต่จะทำหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ข้อเสียคือถ้ามันไม่ได้อยู่ในระยะ ห้าคูณห้า มันจะเบาลง แล้วก็เปลือง เอช พี ด้วย ผมถึงไม่ค่อย แนะนำวิธีนี้เท่าไหร่ แต่ถามว่ามันเท่ไหมเท่ แต่ใช้งานจริงลำบาก โอเค ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมผมถึงเลือกเล่นเป็นแบบ Axe Tornado สองทีเอา เนี่ย สองทีก็ไม่ได้แย่ ดีเลย์ก็ต่างกันนิดเดียว อาวุธ Provision นี้ผมก็ใส่เป็นไอ้การ์ดสตูปนะฮะ เพราะว่าเน้นใช้แต่แมกมา ก็คือตัวนี้ก็คือสุดที่แมกมา เอาไว้บินกับเอาไว้ฟาร์มแค่นี้แหละ เนี่ยเล่นประมาณเนี่ย ผมว่าโอเคแล้วแหละ เอช พี ไม่พอก็ ถ้าเราใส่หมวกไอ้นี่ใช่ป่ะ มันก็จะได้พวกของปั๊ม เอช พี มาด้วย อ่า เดี๋ยวผมไปใช้งานให้ดูคร่าวๆ เนี่ย มันก็จะเล่นประมาณเนี่ย เห็นป่ะ เรา Axe Tornado ก็ได้ ก็คือการันตียังไงสองทีก็ตาย แต่ข้อเสียคือมันจะเปลืองเลือดหน่อยอะ อ่า มีหลุดมา เนี่ยเห็นป่ะ แต่ถ้าเราเจอกองใหญ่ๆ ใช้เป็นลาวาโฟก่อนก็ได้ ข้อดีคือมันจะทำให้มอนมึน แล้วก็เราก็ ปั่นด้วย Axe Tornado ต่อ จะสังเกตได้ว่าผมก็ใช้ skill เยอะนะ แต่ เอช พี รีทันตลอด เห็นป่ะ มอนก็ตายไว เนี่ยผมจะเล่นประมาณนี้แหละ ก็คือ ปั่นอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเจอมอนน้อยๆ เอาไว้เปิดทาง แล้วก็ลากกองใหญ่ๆเอา เนี่ย แป๊บเดียวกองใหญ่ก็หาย เนี่ยป่ะ แป๊บเดียวหาย หรือปิดสั่นไปก็ได้ ถ้าไม่ชอบสั่นนะ ก็คือตัวนี้ผมปั้นชูล่าไว้บัฟ เอาไว้ Axe Tornado ได้แหละ มันก็เลยแรงเป็นพิเศษ เนี่ยมันก็เล่นประมาณเนี่ย ถ้าแนะนำก็เล่นแบบ Axe Tornado สองทีดีกว่า เนี่ยแป๊บเดียวก็จบ เนี่ยจบเห็นปะ จบเหมือนกัน เอส พี เหลือใช้ด้วย นี่คือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อคือ ต้องมี เอส พี ไว้ปั่นนะ แค่นั้นเอง แล้วก็เวลา ใช้ macro Axe Tornado นะครับ พยายามหลีกเลี่ยงไม่ตีมอนขณะกด skill นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราสลับมาได้ไม่ครบ ก็คือบางทีมันสลับมาแต่โล่ไม่มา เนี่ยแล้วก็อย่างนี้ เราปั่นวงนอก เลือดเราก็แทบไม่ลด เนี่ยดูนี่หมุนหมดก็ปั่นได้เลย คือถ้าของบวก Attack เยอะกว่านี้หน่อยอ่ะ มันก็จะปั่นไอ้พวกมังกรทีเดียวตายด้วย เพราะว่า Mechanic มันจะมีไอ้ skill Research Fire Earth อ่ะ มันจะทำให้ตีพวกมอนธาตุไฟกับธาตุดินแรงขึ้น ผมก็เลยเลือกใส่สตูปเอา เนี่ยเห็นป่ะ มันสามารถปั่นไอตัว เบเซอร์ทีเดียวตายได้ ถ้าอยู่ในระยะ เนี่ย เห็นป่ะ นี่คือเน้นใช้งานจริงนะ ก็คือส่วนใหญ่ที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมจะเน้นแบบให้มันใช้งานจริงได้อะ อ๋อ ไอ้ buff Gentle Touch หมดแล้ว ก็ว่าอยู่มันเบา หรือจะเล่นแบบไม่มี buff Gentle Touch Opposite ก็ได้นะ แต่ถ้ามีมันก็จะการันตีในการปั่นก็คือ ไม่เกินสองทีแน่นอน เนี่ยพอไม่มี buff มันก็จะหลุดบ้างไม่ตาย มันก็จะลำบากหน่อย หรือจะปั่นก่อนแล้วค่อยลงลาวาก็ได้เนี่ย เอส พี ก็เหลือ ถ้าเจอน้อยๆก็ปั่นอย่างเดียว จบแล้วก็กรีดแล้วก็วิ่งไปเลย เนี่ยก็ประมาณเนี่ยของก็ได้เยอะนะ เดี๋ยวนี้ทุเรียนก็ลูก ลูกละ สิบเค อ่ะ เซิร์ฟไอริส ก็แนะนำก็ลองหามาใส่ดูหมวกเนี่ยช่วยได้ อย่างตอนช่วงที่ เอส พี เราไม่พอ เราก็เอาของปั๊มที่ได้จาก ค่ามอนเนี่ยแหละมาใช้เอง ไอ้พวกสตอกับทุเรียนก็ขายไป เดี๋ยวหากองใหญ่ๆกองหนึ่ง ไม่มีกองใหญ่เลย เราลงปุ๊บแล้วเราก็ปั่นเลยเนี่ยหาย แล้วระหว่างรอ delay lava flow ก็เอ้ย cooldown อ่ะแล้วก็ Axe Tornado ไปด้วยได้ เนี่ยนี่คือการใช้งานจริงมันควรจะใช้ได้ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไปลองหามาใช้ดูนะฮะถ้าใครที่ไม่มีขวาน Probation นะฮะก็ใช้เป็น Weather Axe ก็ได้นะครับ Weather Axe มันก็จะสลับแค่อย่างเดียวแล้วก็มันยังพอถือโล่ได้ด้วย ก็เผื่อคนที่ไม่ได้เล่นกิจกรรมอ่ะมันก็ยังพอมีตัวเลือกบ้างแล้วก็ Weather Axe มันก็ off ได้นะฮะ มันก็จะ boost ความแรงได้แต่มันก็จะไม่ดีเท่าขวาน Probation นะ คลิปนี้นี่ผมบอกละเอียดหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยขวานเมื่อก่อนผมก็ใช้เป็น เนี่ย Weather โอเคเดี๋ยวฆ่ามอนกัน อ่าเดี๋ยวให้ดูเนี่ย Weather ผมก็ off มาด้วยนะครับเพราะมีช่วงหนึ่งกิจกรรมกระทงมัน bug เนี่ยผมก็ off Fighting Spirit อ่ะมันก็จะได้ Attack คือเราไม่จำเป็นต้องใส่แต่ขวานสองมือก็ได้ขวานมือเดียวมันก็ปั่นได้ แต่ผมจะลองใช้ให้ดูแล้วกัน แต่ว่ามันก็จะเบาหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยแรง เดี๋ยวดูนะ แต่มันก็ดีตอนที่เราลากกองใหญ่อะ เนี่ยเห็นปะมันก็ยังพอได้ damage บ้าง แต่มันก็จะให้แรงเท่าไอ้ขวาน Probation ก็คงไม่ได้ ก็ให้เป็นทางเลือกละกันสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆอ่ะ เนี่ยเห็นปะมันก็จะช้ากว่าหน่อยนึง โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกัน เผื่อสนใจก็ไปลองหามาดูหรือถ้าคนที่ หาไม่ได้จริงๆก็ลองไปหาพวกตามกลุ่มก็ได้มันน่าจะมีคนปล่อยพวก ไอ ดี ที่มีคอร์ส เลเวลแปดสิบอะ น่าจะพอมีเหลืออยู่แต่จะได้อาชีพนี้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับขอบคุณครับ